สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพระรวย ตอนนี้นวลพระรวยก็อยู่ที่วัดบุรพารามค่ะ มากราบนมัสการพระอาจารย์แล้วก็มาพ่อพ่อสมศักดิ์ เดี๋ยวก็ไปถามแนวทางจากพ่อสมศักดิ์ว่าพ่อสมศักดิ์ ได้ตัวใดงวดนี้หรือ เราก็ปล่อยมาแล้วล่ะ แต่ว่าให้เราเน้นย้ำโค้งสุดท้ายให้เนาะค่ะว่าเราเพิ่มเติมบ่ไม่ค่ะ เพราะว่าพ่อสมศักดิ์นั่งรออยู่ด้านนั้นแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพ่อสมศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับพ่อสมศักดิ์ครับ
ครับครับครับสวัสดี
ครับเสาร์วันพระ
อืม
เป็นจังไดน้อบ่ได้พ้อกันหลายมื้อ
ไอ้
ตัวเลข แนวทางไปจังไดมาจังได
แรกก็ว่ามันจะตัวเก่านั่นแหละตัวที่
ตัวเก่าล่ะสิเพิ่มขึ้นบ่มีตัวเพิ่มมีตัวเปลี่ยนบ่
บ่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 มีเพิ่มบ่มีนี่
โอ้ดีตัวนี้เน้นย้ำเนาะ
มันสามสี่ขึ้นเมื่อนั่นก็มาเพราะท่านได้เมื่อมื้อนั้นมาถ่ายทอดอันเขามาสัมผัส
อืม
ฝันว่า ได้เอาเมื่อไปใส่ ไอ้กล้องตรวจโรคนี่มันตรวจอันโควิดนี่
อืม
โอ้ จ้า
เฮ็ดเมื่อไปใส่กล้องกล้องกันตายวันนี้
อืม
เรียกก็บ่ขึ้น เรียกเบิ่งอยู่ทางใต้เพิ่นเอาคือสีแดงๆอยู่เพิ่นเดี๋ยวไปเพิ่นเห็นสองขา
โอ้เห็นสองหา อยู่เครื่องวัดไข้เนี่ย
โอ้คือคือเห็นตัวมากแผ่น้องวานนี่
อยู่เครื่องวัดอุณหภูมินี่ตัวนี้
เห็นสองหาแต่ว่า
เห็นสองหาตัวเดียวบอกคุณพ่อ
เห็นตัวเดียว แต่ว่า เมื่อนี่แต่เก่าเห็นบ่อันเคยไข่มดแดงก็ไข่จังซี่ก็เป็นห้าศูนย์เนาะ
อืม
กัน
ตอนนี้กำกำประกาศมาก็เป็นเก้าเจ็ด
อืม
งวดงวดต่อต่อต่อมากกันไหน
ครับ
แล้ววันนี้ มาฝันอย่างนั้นนะว่าไปวันนี้แต่งไปโรงพักตำรวจหลายๆไปสมัครเป็นตำรวจ เขาได้ถามว่าเจ้า อายุจักปีเจ็ดสิบกว่าโอ้ยเท่ากันนะท่าน
อืม เออเออ
เท่ากัน
เท่ากันเจ็ดสิบกว่าเออพอดีแล้วเท่ากันว่าท่าน
เจ็ดสิบกว่าเท่ากัน
กลัวไปเท่าใดจ้า เท่ากัน
ฟังว่าเจ็ดสิบกว่าจักสิบกว่าตัวใด
เขาว่าเท่ากันสิ
แต่ว่าเขาว่าเท่ากัน
อืม
เนื้อมันที่เป็นยังไงเนื้อที่ออกตองเจ็ดบ่
เมื่อเจ็ดเจ็ดบ่เท่ากัน
อ่า เออมันเจ็ดสิบปีเด้เจ็ดสิบปีแต่ว่ามันเออเท่ากันนะ
อืม
อ๋อ
เจ็ดสิบกว่าปีเท่ากัน นี่
เขาว่าเท่ากันตำรวจว่าบ่จ้า
ตำรวจเอากู กูที่ได้เป็นตำรวจซ้ำเถ่าตัวนี่วะ
เขียน
อืม
สองห้าเนาะ
อืม
สองห้านี่เครื่องวัดอุณหภูมิเนาะ
อืม มันมันก็อยู่ในน้ำมันตัวเอาไก่มานั่นแหละเดี๋ยวนี้ไก่เพิ่นมาเพิ่นหิวไก่มาให้ลบขน หนังหัวออกแต่ว่าบักหานี่มาแท้ละบักหา
สองห้า
หานี่มาแท้แท้หายืนเล่นบ่
มา เออคัน คันนักวิ่งนี่ก็
คันวิ่งก็วิ่งหาเล่นบ่
วิ่งหาเลย
อืม เลขขยัน
อืมเรียกกันยัน
ห้า
อืม
เพราะว่าเมื่อนั่นเอาความสักทวนความฝันให้ฟังดูฝันทิพย์
แล้วเขาเขียนไว้มันบ่มีเก้าหนึ่ง
ครับ
ก็หาหนึ่งหาเก้าหนึ่งมันว่า
ครับ
แล้วก็มาหาหนึ่ง อันที่เขียนน่ะจำได้ไหมเด้
ความฝันเมื่อนั้นเนาะ
อืม
ตัวตัวเก้าเนาะ
ตัวเก่า
ความฝันเล่าล่ะฝันว่าจังใดของความสักความฝัน
ตัว
ฝันว่าเพิ่นเอาไก่มาให้นั่นน่ะไปไก่ไก่ตาย
ไก่ผลมันไก่ตาย
เอาลกขนมาท่าน
เก้าหนึ่ง
ลกขนบัดลกไปลกมาเอา กลางวันมันหนังเพิ่นหนังหัวกับหนังหัวนี่ลอกออก
เก้าหนึ่ง
วันนี้ก็เลยว่าปะ เสด็จขึ้นมาเลยล่ะวันนี้ก็ว่า มันจะเป็นหาหนึ่งหรือมันเก่าหนึ่งหรือมันหาเก่าหนึ่งเนี่ย
อืมหาหนึ่งเก้าหนึ่งแต่มันอยู่อยู่จุดนี้
เก้าหนึ่งหาหนึ่งเนาะ
มีเก้าหนึ่งมีหาหนึ่ง
เราเมื่อล้างมากับฟันเกี่ยวตัวเก่าอย่างนั้นแหละกับกับแบบก็ใกล้ตีกันแบบนี้ใกล้ตีกันตีใส่หัวนี่แหละ ถ้าวนไปมันตายว่าแบบนี้วะ ตีถือหัวแบบใกล้ตีกันมันเตะหัวเลย
หานี่วนอยู่นี่ละที่
วนอยู่นี่แหละ
วิ่งหา
อืม
พอหามันล้วนอยู่ของเก่ามันบ่ไปใส่
วิ่งหาเนาะ
วิ่งห้า
กันผู้ใดวิ่งได้หลวดเงินอย่างนี้
อืม หานี่ยืนพื้นเลยเนาะพร้อมสักเนาะ
ยืนยืนยืนเบื้องตั้งมาใส่กล้องอย่างนี้มันก็เป็นหาอยู่แล้ว
ครับผม
เห็นบ่แสดงว่าเมื่อเฮาเนี่ยมัน ยกมือใส่กล้องนี่ มันมาจังได กล้องนี่มันตีเป็นอย่างไรตีเก้าบ่
เก้ามันก็มีอะไรเลย
มีแต่เก้าไก่กับเก้าบ่
อืม เพราะว่ามือนี่มันเป็นเป็นหลักมันอยู่แล้วล่ะ
หาอยู่แล้ว
หาอยู่แล้ว
อันฝันว่าไปสมัครเป็นตำรวจ
อืม อันนี้ว่า
อายุเท่าไหร่
เขาถามตำรวจถามว่าเจ้าอายุเท่าไหร่ท่านเจ็ดสิบกว่าโอ้เท่ากันท่าน
เจ็ดสิบกว่าเอาเจ็ดสิบเจ็ดหลุดเนาะคุณพ่อเนาะ
เออเจ็ดสิบเจ็ดก็ได้
เจ็ดสิบเจ็ด
เมื่อนั้นเฮา
ถ้าคิดว่าหานี่มันสิอยู่ลาง
เมื่อนั้นเฮาตีได้ตัวใดแน่พอสักเหมือนเฮาตีไว้
เมื่อนั้นตี
ครับ
ตีได้เก้าหาหาเก้า หนึ่งหนึ่งหาหาหนึ่ง
ห้าศูนย์
หาศูนย์ศูนย์หากับ อันจับกบเนี่ยกบมาหาขาน่ะ
อืม
กบหาขา มันจะเป็นอย่างกบกันกันตีอย่างนึงก็เป็นเจ็ดเป็นเก้าก็ได้มันว่า
ครับ
อ่า
มันก็แนะนำน้ำนี่แหละ
มาตัวเก่า
อืม อันมันออกมาตัวเก้ามันคือเจ็ดหา
อืมเจ็ดหาแถมเจ็ดหาไว้นั่นหาเจ็ดเจ็ดหา เพราะว่าเราว่าถ้ามันมามามาคือเก่ามันสิมาเจ็ดหามันว่าจับกบมันบ่พร้อมซัก
จับกบหักขาเคยฝันจังสี่มัน
จับกบ
มันออกเจ็ดห้า
โอ้ คันฝันจังสิ
อ๋อมันก็ที่ออกอยู่ <laughs> ออกไปว่างั้นยังมาฝันเกี่ยวอยู่ว่าจับกบมาหักขาว่าซั่น
เพราะหันมันออกกันเจ็ดหาบ่มันสิออกมาออกหาเจ็ดก็ว่าบ่
สี่ สี่เจ็ดห้า
เอาเพิ่นสิกลับ
ต่างอ่ะ
อืม
เนาะมันกลับหน้ากลับหลัง
เอาดอก
อืม
ได้เนาะแม่อ่อนเนาะมันเป็นเลข
แม่น
แล้วมือเคลื่อนนี่บ้านนี่ที่ว่ามือเคลื่อนนี่
มันเป็นไปได้เบิด เอาบาทเนี่ยเอา
จ้า
กุมาร กุมารมาเอิ้น เอาผู้ใดสิแตกเงิน ย่างมากายมาอ้ายเจ้าสิแตกเงินบ่ว่าซั่นอ้ายพ่อมึงว่ากูเป็นปู่มึงเป็นตัวว่าซั่นเนาะ โอ้เป็นเนี่ยแท้ว่าซั่น เลยโขกหัวมันเทียนึง
อืมแน่มาหาอีกแล้ว
อืม
อืม ตีหัวมันเทียนึง
ห่วยอันนี้ก็หาอันนี้ก็หา
วันนี้
หัวหา
มันเลยเอาหัวหอมให้ หัวหอมน่ะเน่ามันเน่าเลยมึงเดี๋ยวมาให้กูเห็นหยังว่าซั่น
อืม
น้ำเน่ามันเน่าเป็นหนึ่ง
หนึ่ง หาหนึ่ง
หาหนึ่งอย่างเดียวยังว่า
นี่
อยู่นี่แล้ว
อยู่แล้วเอาเน้นหาหนึ่ง
กบกับหักขาไว้แล้วติ
เน้นเลยหาหนึ่งอ่ะ
จ้า
บ่บนกลางแล้วไป
อืม
ตัวเน้นตัวนี้
เออ
เน้นให้เลยเนาะ
เออ นี่ล่ะบ่อยากบ่อยากให้ซื้อหลายเพราะว่ามึงขึ้นนี่มันแปลกๆอยู่กุมารมา
เน้นหาหนึ่ง
มาเว้าจังซั่นก็บ่สูนเด้
อืม
บ่สูนให้กุมารเด้
บ่สวนให้กุมารติ
เอาอื่นอ้าย
<laughs>
มึงนี่มาเอิ้นอ้ายจังได๋กูเป็นปู่มึงเป็นตัวว่าซั่นเนาะ
ว่า
แน่ๆนอนก็คือ
ให้เราถือไว้ผลมันจังเห็นหมดเออ
คือหาหนึ่ง เนี่ย
ตัวเน้น
ขึ้นเล่นตัวนี้เลย
ตัวเน้นเล่นบ่
แต่ว่าบ่หนี
นี่คือความฝันของพ่อสมศักดิ์
แต่ว่าคันคันมันขึ้นก็ขึ้นจะเป็นหกหนึ่ง เพราะว่าความฝันมันจะขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งสินะ
อ๋อ คันปกติมันสิเป็นจังซั่นติ
เป็นจังซี่
อืมก็บ่เป็นหยังให้พี่น้องเพิ่นไป ขึ้นไปลงเอาเนาะ
แต่ว่าเจ้าของผู้เจ้าของว่ามันหาหนึ่งก็คักเลยนะ
คือเน้นๆนี่คือหาหนึ่งเลยล่ะ
เออเพราะว่า
พ่อสมศักดิ์เพิ่น
เนาะพร้อมสักเนาะ
เพราะว่ามันมาตลอดไหมหาไหม
มั่นใจ
ครับ อันนี้สองหาดิเป็นไงสองหา
สองหาก็
ลองลองไว้เนาะ
เห็นเอะ ร่องเท่านั้นแหละ แต่ว่ากันกันออกหาหนึ่งคือออกสองหาบนนี่คือได้หาออกหาหนึ่งล่างก็คือสองหาอยู่บนก็ได้
ของ อืมมันก็เป็นไปได้เนาะทั้งบนทั้งล่างเนาะ
คิดว่ามีเท่านี้เรียก
ฝันเกี่ยวหาตลอดเนาะมีแต่แต่เกี่ยวกับมือ
นี่ เออหาครับเออ
นี่แต่หัวกับมือเนาะ
เออกันกันว่าหักก็ก็แนะนำหาน้ำหกมันว่า
ครับหาหกคือเก่า
ก็เลยหักขากบเนี่ย เอากบว่าท่านหักขาหักกันหน้ามันเป็นเอากบมาให้
หาเก้าเป็นไงหาเก้า
หาเก้าก็
นี่
คืออยู่
เอา กบเด้
อืม
ที่ไป ก็ไปแล้วหาพี่น้องเพิ่นมากกับหาหาใส่เอา
อืมอ่ะ เออ มากจังได้ก็เอาแต่ตัวเนาะในความฝันเนาะ
ครับไปแปลเอาเด้อพี่น้องเด้อไปแปล
มัน มันบ่เอาบ่แน่นอน แนวความความฝันนิมิตในความฝันนี่มันเป็นจังซี่ตลอด
ครับ
คืองวดอัน เก้าสี่ขึ้นบนลุกสี่ทั้งเทิงเป็นเก้าสี่ล่างมันเจ็ดมันเนอะ
งวดว่างหัน
ครับ
เออ
คือคักพอเนาะ
เออ
มันก็เจ็ดเก้าเลยเนาะ
งวดงวดก้อนคือกันงวดอันห้าศูนย์คือกันนะก็คักอยู่เด้
อืมแม่นแม่น
นี่แหละแต่ว่างวดนี้ย้ำแบบนี้
ย่ำหาหนึ่งเลยเนาะ
เป็นบน
เอาหาหนึ่งรอด
บ่ต้องไปคิดหลายเนาะ
แต่ว่า หนึ่งนี่ ว่ามันมาล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นละ งวดนี้
อ๋อเอา มันก็ได้คักละตัวหาหนึ่งเนาะ ล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว
มาล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นละหนึ่ง
เอาพี่น้องฟังไว้เด้อครับพ่อสมศักดิ์บอกว่าหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ หนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์หลังวันนี้
ถ้าว่าอยู่อยู่บนหรืออยู่ ล่างก็บอกว่าถือแต่ว่ามาแท้
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งกับหามาน้ำกันก็เป็นหาหนึ่งมันตัวเนาะ
หนึ่งกับห้าเป็นหาหนึ่งหนึ่งหาต้นตัว
แต่เต้น หนึ่งหากับว่าปานใดหรอกว่าเน้นหาหนึ่ง
โอ
เน้นหาหนึ่ง
้ คุณพ่อเพิ่นเน้นหาหนึ่งเพิ่นมักหาหนึ่งหลายเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
คนอยู่ในกรุงเทพยัง ยังรู้จักได้ยังไงว่าเบอร์โทรพอ
อืม
มาขอกันเอาว่าตัวนี้ล่ะแต่ว่าพอท่านได้เน้นให้
จ้า
บอกกันว่าเบิ่งแล้วเก้าหนึ่งครับ หาหนึ่งซื่อ
อืม ต่อหนึ่งกับหาหนึ่งจี เอาก็เน้นไว้แล้วเนาะ
ๆบ่แน่หาเที่ยวออกโควิด
<laughs> ครับครับครับ เอาพ่อสมศักดิ์มีหยังสิฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี บ่ครับ
ก็ให้ลองเบิ่งว่า คันบ่คันมั่นใจก็ น้ำก็คือเอาตัวนี้ คือมีหาหนึ่ง
ครับถ้าพี่น้องมักชอบก็
แต่สองหาเนี่ยสองหาก็ซื้อไว้แน่เพราะว่าเห็นอยู่ในกล้อง
ครับ ถ้าพี่น้องมักชอบตามพ่อสมศักดิ์ก็จัดได้เด้อครับ พ่อสมศักดิ์มั่นใจตัวใดที่สุดงวดนี้
มั่นใจหาหนึ่งนี่แหละ
หาหนึ่งพ่อสมศักดิ์มักหาหนึ่งที่สุดพี่น้องครับแต่พี่น้องมักตามพ่อสมศักดิ์ก็จัดได้เลยครับ
แม่ยัง
ตัวเน้นคือหาหนึ่งเด้อครับพี่น้อง เอาก็ขอบคุณพ่อสมศักดิ์หลายๆครับสำหรับเช้านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพ่อสมศักดิ์ค่ะ